ต้องยอมรับนะคะว่ายุคสมัยนี้เป็นยุคของโซเชียลจริงๆนะคะ แม้แต่นะคะมีโควิดยัง social distancing เลยนะคะ ถ้าคนไหนนะคะที่มีช่องทางออนไลน์นะคะ ก็สามารถที่จะกระจายสินค้านะคะ ที่ตัวเองกักตุนไว้ต่างๆเนี่ยนะคะ กระจายระบายออกขายออกโดยวิธีการใช้ออนไลน์นะคะให้มีประโยชน์ได้นะ ถ้าสมมติว่าวันนี้นะเราอยากจะเปิดเพจของเราขึ้นมาสักเพจหนึ่งที่จะขายสินค้าของตัวเองเนี่ยนะคะ เราก็จำเป็นที่ต้องมีนะคะภาพนั่นเองค่ะ แล้วรูปภาพอะไรนะคะที่จะทำให้ คนที่จะมาเป็นลูกค้าของเราเนี่ยเขามีความสนใจประมาณว่าเห็นภาพแล้วสะดุดหยุดที่ภาพของเราได้นะคะ นั่นก็คือการตกแต่งรูปภาพให้ดูน่าสนใจนั่นเองค่ะ หลายคนก็อาจจะพะวงกับการที่มีอุปกรณ์ที่จำกัดนะคะ อย่างเหมือนนุ่นเนี่ยนะช่วงหนึ่งนุ่นก็ คือเครียดนะคะ คือเรามีมือถือแค่เครื่องถูกๆนะคะ ที่ภาพถ่ายก็อาจจะไม่ได้สวยงามอะไรนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้มีหัวศิลปะว่าจะต้องหาแสงแบบนู้นแบบนี้อะไรมากมายนักนะคะ เราก็แค่สักแต่ว่าถ่ายๆไปนะคะ แต่ทีนี้น่ะพอเราได้มีโอกาสเรียนรู้และศึกษาข้อมูลพัฒนานะคะว่า อ๋อสิ่งที่จะทำให้ลูกค้าหยุดนะคะหรือคนอื่นมาสนใจโพสต์ของเราได้ นั่นก็คือภาพถ่ายที่มันดึงดูดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันดับแรกเลยนะคะคุณควรที่จะมีภาพสินค้าสมมุติว่าวันนี้นะคะนุ่นจะขายสบู่นะคะนุ่นจะขายสบู่มีสินค้าในมือนะคะจะเป็นร้านค้าอะไรก็ตามแต่นะ ก็สามารถเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเราจะขายสบู่ก้อนนี้นะคะแล้วนะคะเราก็ถ่ายรูปปกติเลยนะคะแต่ว่าเราจำเป็นที่ต้องใช้แอปพลิเคชันในการตกแต่งรูปภาพให้เกิดประโยชน์นะคะซึ่งมีหลากหลายแอปพลิเคชันมากเลย แต่สำหรับวันนี้นะคะแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ที่นุ่นอยากจะแนะนำนะคะให้สำหรับผู้ที่อยากจะเข้ามาทำในส่วนของสื่อออนไลน์นะคะแล้วก็สามารถที่จะใช้แพลตฟอร์มเหล่านั้น ใช้ template เหล่านั้นได้โดยแทบไม่ต้องมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเลยค่ะ คนไหนนะที่ไม่มีความรู้เรื่องเฉดสีเหมือนนุ่นนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นแอปพลิเคชันหรือเป็นเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เรามีรูปสินค้าต้นฉบับของเรานี่แหละนะคะ แล้วก็ไปตกแต่งกันในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Canva ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าสู่วิธีการในการทำในแอปพลิเคชัน Canva ดูกันเลยค่ะ พอเราเข้ามานะคะในแอปพลิเคชัน Canva แล้วนะคะ เราก็ทำการนะ นำเข้านะคะส่วนวิธีการนะคะหรือลิงก์ในการดูแอปพลิเคชัน Canva ตรงนี้นะคะ ก็ทุกท่านสามารถที่จะไปดูข้อมูลใน YouTube ได้หลายช่องเหมือนกันนะคะเขามีสอนไว้เยอะแล้วนะ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่านะคะนุ่นอยากจะตกแต่งนะคะรูปสบู่ก้อนนี้นะคะ ที่นุ่นถ่ายไว้เนี่ยนะ ให้มันดูมีอะไรนิดนึงนะคะ เราก็เข้าไปดูว่าเราจะใช้นะคะโปรโมทในแพลตฟอร์มอะไรนะในที่นี้เราพูดถึง Facebook Page นะคะหรือ Facebook ทั่วๆไปนะคะ เราก็เข้าไปที่แพลตฟอร์มหรือ template ที่ใช้ในการทำ Facebook นะคะทีนี้พอเราเข้ามาแล้วใน template ของ Canva นะคะก็จะมีให้เราเลือกเยอะแหละ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะทั้งที่ฟรีและเสียตังค์นะมันก็จะมี Canva Pro ด้วยนะคะแล้วก็ Canva ธรรมดาเนี่ยสำหรับ เจ้าของกิจการนะคะหรือคนที่ฝึกหัดใหม่ๆนะคะนุ่นก็แนะนำว่าให้ใช้เป็น Canva ธรรมดาไม่ต้องไปเสียตังค์นะคะ เพราะว่าเทมเพลตหรือ แบบแม่แบบของเขานะค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ ซึ่งของฟรีก็มีสวยๆเหมือนกันนะคะ เราก็ไปดูว่าเฉดสีที่เราต้องการอยากจะ ให้มันเกิดขึ้นกับร้านค้าของเราหรือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะเป็นโทนสีไหนที่เราชอบนะคะ อาจจะดูโฉลกอะไรก็ว่าไปนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็ดึงข้อมูลใดๆนะที่เราอยากจะมาปรับแก้ไขนะตรงนี้แก้ไขได้หมดเลยนะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะนุ่นอาจจะมีการ run นะคะ run วิธีการให้เร็วนิดนึงนะคะเพื่อกระชับเวลาสำหรับคลิปนะ ทุกท่านสามารถดูไปด้วยกันได้เลยนะคะ ถ้าดูไม่ทันนะคะก็สามารถกด stop ไว้นะคะกด pause ไว้นะคะแล้วก็ ทำการดูไปทีละขั้นตอนทำไปด้วยกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการตกแต่งรูปภาพนะคะจากสบู่ก้อนธรรมดาถ่ายแบบธรรมดามากๆนะคะแล้วก็ได้รูปออกมาเพื่อที่จะไปโพสต์ขายของแล้วใช่ไหมสำหรับท่านไหนนะที่อยากจะเรียนรู้นะคะในส่วนของการใช้งานแอปพลิเคชัน Canva ให้มากขึ้นก็คอยติดตามชมในคลิปต่อๆไปนะคะเดี๋ยวนุ่นจะมาพาทุกท่านทำนะคะทำไปด้วยกันค่ะนะคะทำไปด้วยการพัฒนาศักยภาพตัวเรานะคะไปพร้อมๆกันนะคะกับ ST Channel ขอทุกท่าน ลองนะคะกับแอปพลิเคชัน Canva ด้วยความสนุกแล้วก็โชว์ผลงานให้ดูด้วยนะคะ ว่าท่านไหนทำออกมาแล้วดูคลิปนี้แล้วนะคะทำออกมาแล้วรู้สึกประทับใจมากน้อยแค่ไหนนะสามารถนำมาบอกเล่านะคะแล้วก็ฝากร้านได้นะคะใต้คลิปนี้เลยนะคะ ลองดูค่ะลองทำดูนะคะ ST Channel เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ